เราดูที่ว่า นะครับสไตล์เสี่ยตีนั้นจะสั่งลูกน้องอย่างไร นะครับในเรื่องบอลนะครับแมตช์ที่สอง นะครับรอฟังสัญญาณ นะครับจากกรรมการนะครับทักทายแล้วว่าประตูพร้อมหรือเปล่าพร้อมหรือเปล่า นะครับเบอร์สิบเก้าตักบอลเข้าไป นะครับข้ามคานไปอย่างสูง นะครับ ก็จะเตะจากเขต ประตู นะครับ
ฝึกไว้ฝึกไว้
ของทรงธรรม
พรุ่งนี้
ทรงธรรมเล่นมาทางซ้ายแล้วให้เบอร์แปดเบอร์แปดทำไมลากหลอกนิดนึง
ฝึกไว้
เราวิ่งเข้าไปแล้วกระชากไปแล้วแล้วทำไง
หมุนหมุนเลยหมุนตามบอลเลย
นะครับโชกุนโชกุนของเราสกัดบอลออก อีกครั้งหนึ่ง
จะได้เขียนลงไว้
นะครับก็จะได้ทุ่ม โดยทรงธรรม นะครับทรงธรรมตุ้มมองแล้วมองซ้ายมองขวานะครับส่งไปให้เพื่อนเพื่อนยันออกมานะครับตอนนี้โชกุนได้เป็นลูกทุ่มบ้าง ลูกนี้โชกุนได้ทุ่มแล้วสกัดออกไป ทำยังไงประตูเสียตีบอกสบายน้องลูกนี้ นะครับตัวนี้ก็สั่งส่งให้ทางแบ็กซ้ายส่งกันไปทางกาบซ้ายกาบซ้ายมองซ้ายมองขวาแล้วทำไมไม่กระชากเดียวไปหลุดไปหนึ่งแล้วยิงยิงลัดเข้ามาทำยังไงเก็บโดยกองกลางเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดส่งไปให้ปีกซ้ายนะครับปีกซ้ายทำยังไงแยกกันอยู่แยกกันอยู่พลิกได้นิดเดียวนะครับทำไงส่งทำส่งทำเกี่ยวบอลล้มได้หรือเปล่าตอนนี้โชกุนแย่งได้เบอร์สิบลูกนี้กรรมการบอกว่ามันฟาวล์ นะครับทรงธรรมจะได้ฟรีคิกขึ้นไป นะครับ เล่นสั้นๆนะครับทรงธรรมเล่นสั้นๆแล้วมาให้กราบซ้ายเบอร์แปดเบอร์แปดยันไม่อยู่นะครับต่อไปโชกุนโชกุนทำยังไงแล้วให้เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าเกี่ยวบนนิดนึงทำไงแล้วพลิกซ้ายเบอร์สองของทรงธรรมบังไว้นะครับดูแล้วนะครับยังไงลูกนี้คุกคิกอยู่นะครับทำไงออกมาทางซ้ายทรงธรรมจับไม่อยู่ลูกนี้ ลูกนี้โชกุนจะได้ทุ่มเข้าไปโดยเบอร์ห้า นะครับโยนเข้าไปหน้าประตูได้เกี่ยวแปงไปให้เพื่อนไปติดทรงธรรมเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามทำไงดึงซ้ายดึงขวาแล้วส่งไปให้เบอร์แปดเบอร์แปดออกไปไม่ได้ติดโชกุนเบอร์ห้าโชกุนนะครับไปให้เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดทำไงมองซ้ายมองขวาคืนไปเซนเตอร์เซนเตอร์ว่างอยู่แล้วตอนนี้มองไปที่กราบซ้าย
ตามบอลต้องตามบอลเราต้องตามบอล ตามบอล
นะครับกราบซ้ายแล้วทำยังไงกลับไปให้เซนเตอร์เซนเตอร์ดูตักดูเพื่อนแล้วย้อนกลับไปให้ผู้รักษาประตูในเสียเต๋เสียเต๋บอกว่าเอาไปสิน้องดันไปเลยดูสิว่ากราบซ้ายจะทำยังไงวันนี้บอลเรียบนะครับ
บอลไปไหนไปนั่นนะ ดูดูดูนี่ ดูนี่ ห้าสิบห้าสิบอ่ะ ดูสนามห้าสิบดูนี่ห้าสิบดูใหญ่
บอลเรียบทั้งคู่นะครับถือว่า
ไม่งั้นเราจะดูบอลเพลิน
เกมใครดีใครแข็งแรงใครฟิตใครไวกว่า
เพลินทุกคนนะผมก็เพลิน
มีดวงด้วยต้องมีดวงด้วยนะครับดูแล้วเสาจะช่วยใครนะครับเบอร์แปดทำยังไงของทรงธรรม
เออ
นะครับคืนกลับไปเบอร์สองย้ายกลับไปกลับขวา นะครับของทรงธรรมทรงธรรมมองเงยหน้าแล้วตักบอลขึ้นไป นะครับทำไงโชกุนบอกว่าเปลี่ยนแกนใหม่น้องนะครับดูนะออกไปทางซ้ายดูไงศูนย์หน้าตัวเป้าทำไงแม่ลูกนี้ผิดพลาดไปหน่อยนะครับกลับซ้ายทรงธรรมขึงบอลแล้วที่ออกไปหลอกล่อไปเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบย้อนหลังไปให้เซนเตอร์ เซนเตอร์บอกแล้วใจเย็นพี่นะครับเบอร์สิบเจ็ดเล่นกันไปต่อนะครับต่อไปให้เบอร์หกไปเบอร์แปดเบอร์แปดมองซ้ายมองขวาโยกเข้ากลางเบอร์สิบสามนำทางไปแล้วลูกนี้ติดเซนเตอร์โชกุนโชกุนออกไปให้เบอร์ห้าเบอร์ห้าบอกมันไว
อ่านี่ไงเราต้องตามให้เนี่ยมันมันมันจะได้แบบถ้าดูจอใหญ่ห้าสิบนิ้วมันจะโอ้โหมันมากอันนี้จอมันเล็กไงแต่ถ้าจอใหญ่ห้าสิบนิ้ว
ส่งทำเบอร์สิบสอง
ถ้าสมาร์ททีวีดูแล้ว
ทุ่ม
เหมือนบอลไทยลีกเลยอ่า
รับทุ่มไปให้เบอร์แปดเบอร์แปดดีลูกหลังไปติดโชกุนทำไมโชกุนบังนี่ดังลูกนี้ได้ฟาวโชกุนเบอร์เจ็ด ได้ฟาว แล้วทำยังไงตั้งลูกก็หยุดนิ่ง
มันเป็นสไตล์ ตายเขาตายเขา เวลาวิ่งไปเกงหลุดหัวทิ่มนั่นน่ะ
จะตักบอลไปหน้าประตูได้โชกุนอัดเข้าไปลูกนี้ ส่งทำบิดนิดเดียวลูกนี้จะได้เตะมุม ทางกาบขวาของลูกคอนเนอร์ โชกุนนะครับ ลูกนี้จะได้เตะ มุมเข้าไปจะเล่นสั้นหรือว่าจะโยน นะครับดูแล้วนะครับจะตักโยนเข้าไปหน้าประตูนะครับมุมนี้โชกุนมงโหดไปนิดนึงนะครับส่งทำเบอร์สิบสี่ดูแล้วน่าจะได้วิ่งไปทุ่มแน่นอน นะครับตอนนี้ ถือว่าอากาศร่ม ลมตกแล้ว กองเชียร์บอกว่าจะได้เวลาแล้ว นะครับตอนนี้เบอร์สิบสองของทรงทำยังไงกันนิดนึงนะครับบอกว่าพลิกซ้ายพลิกขวายกไปหนึ่งนะครับลงไปหนึ่งแล้วลงไปสองติดอยู่เสียตีบอกสบายน้องเดี๋ยวพี่เอง เอาทำไงส่งลูกสั้นๆส่งลูกสั้นๆไปทางกาบซ้าย นะครับส่งลูกสั้นไปกาบซ้ายแล้วมองซ้ายมองขวานะครับมองไปแทงไปทางเลาะริมเส้นไปนะครับย้อนกลับมาให้เพื่อนเพื่อนทำยังไงตักบอลไม่ได้ประตู ลูกนี้โอ้โหมีประตูมีฮึดลูกนี้ยิงคว่ำแต่มันปลิ้นขึ้น ก็ถือว่าจุดจบด้วยการยิงก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เอาแล้วทรงทำขึ้นเป็นตะกาบขวา นะครับตักบอลเข้ามาให้เพื่อนเบอร์สิบสามแต่ว่าโชกุนนะส สลัมบอลหรือว่าเก็บเกี่ยวบอลลงได้นะครับจะเปิดขึ้นมานะครับติดเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับทำไงโชกุนนะครับลากซ้ายไปหนึ่งไปสองตักเข้ามาหน้าประตูทำไงไม่มีใครอยู่เบอร์แปดบอกสบายพี่ผมเล่นจากซ้าย นะครับลากขึ้นไปนะครับดูเพื่อนนิดเดียวไม่มีใครติดเบอร์ไปตะกาบขวา นะครับกาบขวาเบอร์สิบสามทำไมตักลูกเลียดกลับไปเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดจะเป็นยังไงลูกนี้ยิงสิครับโอ้โหลูกนี้ ต้องยกให้เสียตีจริงๆลูกนี้มันม้วนไปแท้ๆทำยังไงย้อนกลับไปให้เบอร์สองเบอร์สองของทรงธรรมบอกว่าใจเย็นพี่ มันไม่มีพื้นที่เล่นอยู่ ลูกนี้ทรงธรรมเล่นไปทางกาบขวา นะครับติดเป็นยังไงกรรมการบอกว่าฟาวน้อง ลูกนี้ทรงธรรม นะครับจะเล่นลูกติดป่าจะเล่นไวหรือเปล่าบังบอลอยู่ ลูกนี้ ขนมโชกุนบอกว่าอย่าเพิ่งเล่น ช้าช้า ลูกนี้ตั้งกำแพงถึงสามตัวด้วยกัน นะครับทำยังไงทรงธรรมตวัดไปทางกาบขวาปาดเข้ามา
คุณครูเจ้าถิ่นไม่มาเลยครับเนี่ย
เศรษฐีบอกว่าลูกนี้จิบจิบ ลูกนี้ก็จะเปิดมุมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ดูแล้วทั้งสองทีมนั้นเล่นลูกเลียดกันอย่างสวยงาม นะครับเล่นสั้นมานะครับเล่นสั้นมาทำยังไงยกซ้ายลงมาหนึ่งแล้วเจท่าไปที่สองติดโชกุนโชกุนบอลได้บอลคืนนะครับส่งไปให้ทางกลับซ้ายจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับยังไงมองเพื่อนอยู่หาตัวว่างไม่ได้นะครับคืนหลังไปให้ทางแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายทำยังไงมองซ้ายคืนไปหลังดีกว่า นะครับทำยังไงนะครับดูแล้วแน่นเหลือเกินไม้เบอร์ห้าเบอร์ห้าบอกว่าใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะครับทำไงตักไปถึงสปีดขวาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเอาบอลลงนิดเดียวแล้วทำไงหาเพื่อนไม่ได้อยากจะยิงเหลือเกินนี่กองกลางว่างอยู่ทำไงยิงลูกนี้อัดเข้าไป เฉียดโคนเสาไปหน่อยเดียว บอกแล้วเจ๊พลอยอัดลูกละห้าร้อยบาทสำหรับแบบนี้ ลูกนี้โชกุนจะได้เตะมุมด้านซ้ายเข้ามาให้เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าทำยังไงติดจงทำจงทำหลบหนึ่งหลบสองไปแล้วทับกาบซ้ายไปเบอร์แปดเบอร์แปดตัวนี้ไวเหลือเกินนะครับทำยังไงจะริมเส้นหรือเปล่าหลอกได้หรือเปล่าจะหลอกไปหนึ่งสองไปไงหลอกไปแล้วหลุดได้ด้วยไปยังไงดูแล้วเบอร์แปดยังตามบอลอยู่นะครับส่งไปให้เพื่อนทางกาบขวา ทำยังไงออกไปทางเล่นเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองมาให้เสียตีบอกใจเย็นว่ายังไงเล่นสั้นๆนะครับเบอร์เจ็ดวิ่งขึ้นมานะครับไม่มีใครติดถ่ายบอลให้เบอร์สิบเบอร์สิบเปลี่ยนตำแหน่งแล้วบอกเล่นกลางบ้างว่ายังไงแล้วครับดูเพื่อนก่อนว่างไม่ว่างเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดขึงลูกไปขึงลงมาคืนหลังไปให้กราบขวากราบขวาทำยังไงเปลี่ยนไปทางกราบซ้าย กราบซ้ายบอกว่าสบายพี่เล่นล้อริมไปเลยนะครับดูแล้วทำไงโยกแน่นเหลือเกินเบอร์สิบทำไงเบอร์แปดบอกมาถึงผมอีกแล้ว ไม่เป็นไรลองดึงรู้แล้วไม่ผ่านทำยังไงคืนไปเซนเตอร์เซนเตอร์บอกว่าเบอร์แปดเล่นยาวๆนะครับดูแล้วเบอร์แปดบอกว่าใจเย็นๆพลิกกลับไปทางกราบขวา กราบขวาบอกว่ากระชากแล้วเบอร์สิบสามหลุดไปหนึ่งนะครับทำยังไงสองตัวสามตัวไล่ขึ้นมานะครับดูแล้วบุกกันหนักตอนนี้ทรงธรรมทำยังไงรู้สึกว่าขนมจีบจะกินอิ่มไปหรือเปล่า เลี้ยงลูกน้องเยอะจัดทำไงอืดไปหน่อยหรือเปล่าดู นะครับตอนนี้ทรงธรรมมุ่งออกไป
เกือบไป
ลูกน้องเลี้ยงจากไว้เราคนภาคไปให้กินคอย
พูดถึงสปอนเซอร์มึงไปเอาป้ายน้ำ
เอาส้มตำมาวางมาวางยาแล้ว
โดนยังไง นะครับเอา ลูกนี้นะครับขนมจีบจะได้ทุ่มมา ออกมาแล้วให้เบิร์ดของขนมจีบทำยังไงถึงไปตักบอลกันมาหน้ากลางทำยังไงติดสองทำสองทำออกไปให้หน้าขวาหน้าขวาส่งให้เบอร์แปดตัวนี้ไวเหลือเกินโอ้โหตัวนี้ยิงเลยลูกนี้โอ้โห ตัวนี้ไว้ใจไม่ได้เลยไวจริงๆตัวเล็กๆไปเบอร์ห้า ทำไง ตัวนี้เปลี่ยนไปเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดถ่ายบอลมากลางแล้วก็ไปเบอร์สิบมาเล่นปีกขวาแล้วทำยังไงต้องเปลี่ยนกันเล่นแล้วบุกทางไงซึ่งได้ทางนั้นต้องเล่นตามนั้นเลย ลูกนี้ออกไม่ออกขนอนกลับมา ขนมจีบโจกุนจะมายิงลูกนี้ติดบล็อก ทำยังไงเคลียร์ออกไปก่อนต้องทำบอกปลอดภัยไว้ ดูแล้วคู่นี้สูสีกันมากเลยใครจะดวงดีก็ใครเท่านั้นเอง บอลเล่นทางเรียบ ดูแล้วดับขนมจีบโชกุลทำไงทุ่มไกลมาหน้าประตูเลยลูกนี้ประตูบอกสบายพี่มาส่งมาให้ปีขวาเบอร์สิบสองเบอร์สิบสองบอกว่ารู้สึกว่าหมดเวลาแป๊บเดียวเอง หมดเวลาหรือเปล่า
เท่าไหร่สกอร์
ไม่หมด
สกอร์เท่าไหร่
หมด
สกอร์เท่าไหร่
หมดเวลาสกอร์อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
อ่ะกดได้ไง
บอลคู่นี้เล่นมันเวลาไวเหลือเกิน